รีวิวช็อกโกแลตตัวดังใน TikTok เห็นเขาบอกว่ามันจะเป็นช็อกโกแลตผสมเหล้าอะไรสักอย่างคือคนรีวิวเยอะมากอะทุกคนฟ้าก็เลยอยากลองบ้าง
แล้ว
มีมาสี่รสชาติเป็นขวดแบบนี้เลย
แต่
คือขอออกตัวก่อนเลยฟ้าเป็นคนไม่กินเหล้าไม่กินแอลกอฮอล์
ว่า
คือแบบว่ามันเคยกินแล้วเราไม่ชอบรสชาติมันมันขม
หอ
แต่เดี๋ยววันนี้ฟ้าจะลองสู้กินดูว่ามันจะอร่อยจริงหรือเปล่าคือทำใจอยู่นานมากเหล้ามันก็คือเหล้าอะทุกคน
แต่คือ
ไม่กล้ากินกลัวขม แต่ Fah Godzilla มันเป็นนักสู้อยู่แล้ว เอาเข้าปากไป กัดเข้าไปคำแรกยอมรับเลยว่ามีอคติ หน้าตาเลยออกมาแบบ และข้างในช็อกโกแลตมันก็จะมีน้ำเชื่อมกลิ่นค็อกเทลกลิ่นเหล้าอะไรอย่างเงี้ยรสชาติแปลกประหลาดมาก
นี้ รส
มันจะมีความหวานของช็อกโกแลตแล้วก็ความหวานของน้ำเชื่อมแล้วมันก็จะมีความแสบคอไปปลายมีกลิ่นแอลกอฮอล์นิดหน่อย
แล้ว มี
ซึ่งสำหรับฟ้าเวลากินไปแล้วมันขมอะกินไม่ได้จ้า
อ่ะ
แต่เดี๋ยวฟ้าจะลองสู้อีกอันนึงอันนี้เป็นรสเลมอนแล้วน่าจะรสชาติดีกว่าเชอร์รี่เมื่อกี้
ละ เชียร์หนึ่งสองสามมาเข้าปากไป
จังหวะแรกรสชาติไม่ขมเท่าไหร่คิดว่าอันนี้เออรสชาติกินได้ แต่จังหวะที่กลืนมันลงคอไปนั้น มันมีความแสบคออีกแล้ว เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า Fah Godzilla ไม่ถูกกับแอลกอฮอล์ไม่ว่าจะเป็นขวดเป็นแก้วเป็นช็อตเป็นช็อกโกแลตยังไม่ได้เลยกินไม่ได้นั่นแหละอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของฟ้าถ้ามีใครเคยลองชิมแล้วรสชาติเป็นยังไงคอมเมนต์บอกฟ้าหน่อยนะชอบหรือไม่ชอบอะไรยังไงคอมเมนต์บอกได้เลยฟ้ากับช็อกโกแลตเนี้ยน่าจะไปกันไม่รอดจริงๆ
แต่ก็ แล้ว ชอบ แต่